ไล่เงินล้านกันอย่างเต็มที่เรียกง่ายๆว่าหน้าละล้านครับงานเนี้ย ต้องเดานะครับแสดงว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่ผิดนี่หยุดเลยนะครับได้แค่เป็นแชมป์นะครับแต่ถ้าถูกนี่เหลืออีกสองหน้านะครับเพื่อสามล้านบอกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่ง ชื่อว่า
ไหนทำท่าเลดี้กาก้าดิลูก
คุณ
นี่ Little Monster ป่ะเนี่ย
ทศพานะครับ ถูกก็เล่นต่ออีกสองหน้า
อะไร
ถ้าไม่ถูกก็ต้องหยุดเลยนะครับ ชื่อว่ารักชาติสิริชัยรักชาติสิริชัยถูกครับน่าเสียดายนะคุณพึ่ง หน้านี้ต้องถือว่าไม่ไม่ยากเกินเหตุนะฮะจบอยู่ที่เจ็ดต่อหกหน้านะครับคุณน้ำผึ้งเป็นแชมป์สิบห้าสมัย
ใครว่า ลูกเช้าให้ว่า
มีช้างมอบท่านละห้าพันแต่ว่าคุณน้ำผึ้งขนาดนี้นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เฉพาะค่ารถนี่ก็ไม่น้อยแล้วคุณน้ำผึ้งเนาะ เอางั้นไม่รอช้าไปดูว่าคู่แข่งคนต่อไปจะเป็นใครนะครับไปที่ซาร่าครับ
อื้อหือชิวๆอีกวันกับการเพิ่งตื่นนอนตอนเย็น
หยุดแล้วนะครับ
กับคุณนายไลท์ติ้งของเรา
เอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันนี่มากมายนะครับมาแล้วครับขึ้นมาเลยครับ
เออเหรอ
อ่า
ยังไม่เต็มอิ่มเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอะไรครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ ระวังนิ้วลูกอย่าอมอย่าอมไม่อมนิ้ว
รู้จักน้ำผึ้งไหมผู้การ เก่งนะถ้าถูกผู้การล่ะ
อื้อหือ
ไม่เก่งเหรออย่าเพิ่งแพ้นะ อ่าแต่ไม่แน่นะกองเชียร์แบบนี้อาจจะแบบให้กำลังใจมาก็ได้คุณ
นั่นแน่ ยิ้มหน่อยสิลูกยิ้มหน่อย
การตลาด การตลาดนะครับสามล้านถ้าได้นี่ทำอะไร เรียนต่อนะครับขอเรียนต่อให้เยอะๆเลยทีเดียวนะครับเอาละครับการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับระหว่างผู้ท้าชิงนะครับคนใหม่ครับกับแชมป์สิบห้าสมัยถ้าชนะเป็นสิบหกแล้วนะครับใกล้ยี่สิบไปข้างหนึ่งแล้วนะครับเอามือวางบนจอครับ
หนูอ้วนนะเนี่ย จำม่ำเชีย เออเหอะถีบผ้าอีกแล้ว
พร้อมนะครับ
อื้อหื
มาครับ
อ
โอ้โหแชมป์ครับ
แบตจะหมดขอซูมหน้าเข้าใกล้หน่อยโอ้โหน่าจะเบะจะเบะ
นี้นะครับ คุณผู้ชมแล้วเรารู้ว่านี่เสร็จเรานะครับ
จะเบะแล้ว หาว
เอาละครับแชมป์สิบห้าสมัยจะเป็นผู้ที่เริ่มต้นเล่นนะครับสิบหน้าเพื่อสามล้านนะครับหน้าที่หนึ่งครับเริ่มครับ
หา เออเฮ้อ ช่วยๆทักทายกล้องหน่อย นอนไม่เต็มอิ่มกันลูก
โอ้เอาสิครับ หน้าแรกก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ข่วนหน้าข่วนตาอย่างเดียวเลยเว้ย อืม บายบายกล้องหน่อยวันนี้แบตหมดละบายบายไปก่อนนะคะไลติ้งค่ะ